นี่เป็นไงเพิ่งสุ่มได้สดๆร้อนๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นบาร์เทนเดอร์นะครับที่ผมเพิ่งสุ่มจากลูกแก้วซีซั่นนี้มาได้สดๆร้อนๆนะฮะเขามีชื่อว่าโซบราโนนะครับผมออกเสียงถูกไหมเนี่ยเรียบแต่มาก น้อยแต่โก้ high fashion ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปดู gameplay ของเธอกันเลย Let's go สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับเรากลับมาใน Identity ไฟว์ กันอีกแล้วนะฮะ เก๋แบบ skin โคตรตำนานน่ะทุกคนสวยมาก มีแสงบนหัวด้วย แต่ว่าผมจะไม่อ่านชื่อเขานะครับ ชื่อเขาค่อนข้างจะติดเรทสิบแปด up นิดนึงนะครับ วันนี้นะครับผมมาเล่นเป็นบาร์เทนเดอร์นะครับใน skin โซปราโนนะครับ ผมไป search มาแล้วนะครับ มันเป็นแบบเครื่องดนตรีคล้ายๆแซกโซโฟนนะครับผม วันนี้เราโดนพิเศษแย่งซีนนะครับผมแบบโอ้เอา skin ทองมาล่อตาล่อใจมาก แต่บอกได้เลยนะครับว่าสีเสื้อผ้าของเราไม่แพ้แน่นอนนะครับ คนออกแบบชุดนี้แบบสีโคตร match นะฮะ จี๊ดจ๊าดเหลือเกิน ขออนุญาตแอบก่อนนะครับผม ตอนนี้ทีมเรามีน้องบอร์ดด้วยนะ ผมก็ลืมดูนะครับ ทีมเรามีตัวอะไรบ้าง สนใจแต่พิสเทสนะครับ คือสวยเกินบรรยาย แมรี่นะครับผมเขาเปิดกระจกเข้าไปเช็คในสองชั้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะแอบแถวๆนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะปั่นเครื่องตรงนี้แหละ เขาน่าจะไม่มาโซนแถวนี้นะ คิดว่า โอเค เขาเดินไปแล้วนะครับ เขาอาจจะหา เอ่อ พวกปั่นนะครับ พวกตาบอดหรือนักโทษอะไรอย่างนี้ ผมก็จะปั่นอยู่ตรงนี้แหละครับ สบายๆเลยล่ะแบบนี้ มีตัวปั่นให้เราตั้งสองตัวแน่ ผมเอา perk จูมานะครับ ไม่ได้เอา perk ช่วยมานะ อาจจะแบบไม่ค่อยมีประโยชน์ในทีมสักเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องปั่นอย่างเดียวนะฮะ คิดว่าทีมเราอาจจะเอาช่วยมาแค่คนเดียว อาจจะมีพิสเทสคนเดียวนะครับ ที่เอาเอ่อ borrow time มานะครับ เหมือนเขาข้ามไปฝั่งนู้นแล้วครับ Oh my god นักโทษโดนไปแล้วครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่เขาไม่เจอน้องบอดนะครับ น้องบอดน่าจะจุกยากกว่านักโทษอีกนะฮะ สู้เขานะ Prisoner เดี๋ยวเราเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรารีบปั่นนะครับ ป่านนี้เราเป็นตัวปั่นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผมไม่ต้องเดาเลยนะฮะ เรามาดู skin ของเรากันดีกว่านะครับ ว่ามันสวยงามอารามแท้แลดูจะตึงขนาดไหนนะฮะ ผมว่าถ้ามีแค่ชุดนี้ก็สวยแล้วนะ ไม่น่าเอาผ้าคาดเอวมาเลยนะครับ มันดูแบบจี๊ดจ๊าดมากเลย <laughs> สีผ้ามันดูแบบฉ่ำๆไงไม่รู้ คำเดียวนะครับผม น้อยแต่มาก เรียบแต่โก้ high fashion <laughs> เอ้ย ผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ย สีผมไฮไลท์ด้วยนะครับ ไฮไลท์งอก <laughs> จริงๆ ไฮไลท์สองสามเส้นนะครับ โอ้โคตรสวยอะ่ะ เขาออกแบบมาดีนะฮะ บอกเลยว่าเป็นคนมีสไตล์มากเลยนะครับ คนนี้ สำเนียงต้องเป๊ะขนาดนี้ไหม <laughs> โอเคครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมย้ายเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ มีคนปั่นอยู่ข้างในนี้ไหม มีใครอยู่ข้างในนี้ไหมนะเฮ้ยพิสเทส เดี๋ยวผมต้องไปจ้องมอง skin เธอแล้ว โอ้โห มีออร่าแต่ไกลเลยอะสวยมาก โคตรอยากได้อะผมไม่มีบุญวาสนาได้ skin ทองกับชาวบ้านชาวช่องเขานะฮะ พูดแล้วมันเศร้านะครับ เรื่องแบบนี้ ฮือ <laughs> เดี๋ยวผมไปปั่นเครื่องนี้นะครับ พิสเจน่าจะเป็นไม้แรกนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่มีไทยด้วยนะครับ เอาล่ะ พวกเธอสู้เขานะ โห ตอนนี้เครื่องคือเหลือสามเครื่องเลยนะ ผมว่าเครื่องแอบช้าอยู่นะ ทั้งที่มีตัวปั่นสองตัวนะครับ เหมือนน้องบอดไม่ได้ปั่นหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกว่าเราเดียวดายมากเลยนะครับ แบบเงาๆนะฮะ แบบอยากโดนช้อนแกงนะครับ <laughs> ตอนไหน hunter จะมาไล่เราบ้างนะ โอเคครับตัวรีบปั่นแล้ว เฮ้ยเพื่อนโดนอ่ะน้องบอดโดน สวยแล้ว แมรี่เธอมันหลายใจสุดๆเลยล่ะ เอาตัวปั่นคนเดียวไม่พอจะเอาสองตัวเลยเหรอ จับปลาสองมือ มาเอาผมด้วยสิครับ ผมก็เป็นตัวปั่นเหมือนกันนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเขาไล่ตัวไหนอยู่ คิดว่าน้องบอดนั่นแหละ น้องบอดจูยากกว่า นักโทษนะครับ นักโทษฮีนกันเสร็จแล้วนะครับ ไมอายของเรากำลังโดนหมายปองชีวิต โซปราโนอย่างเราต้องรีบไปช่วย เล่ากงนี้เพื่อเธอนะไมอาย เดี๋ยวนะครับผมปั่นปั่นก่อนนะครับ ตอนไหนมันจะเสร็จที่เครื่องช้าชิบหายเลย <laughs> ปั่นช้ามากเลยนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะครับ น้องบอดยังจุกดีอยู่นะฮะ อันนี้จริงๆมันเป็นเคล็ดนะครับผม คืออย่าชมว่าจุกดีนะครับ ถ้าเราชมจุกดีปุ๊บ ไม่กี่วินาทีนะครับ เดี๋ยวเพื่อนจะล้มนะฮะ อันนี้บอกไว้เป็นอุทาหรณ์ <laughs> ต้องขนาดนี้เลยนะ มีอุทาหรณ์อุทาหรณ์ <laughs> โอเคครับ เสร็จแล้วนะเครื่องเรา เดี๋ยวไป standby รอช่วยเพื่อนนะครับ เผื่อเพื่อนล้มนะฮะ อันนั้นไง ล้มแล้ว บอกแล้วว่าอย่าชมนะฮะ อย่าชม <laughs> ชมดีหลายนี้เน่าทุกทีเลยเพื่อนเราเนี่ย เออไม่นะซาร่า เขานั่งอยู่ตรงนู้นเลยเหรอ เดี๋ยวเพื่อนส่ง warp มาให้เรานะฮะ เดี๋ยวเรารับตรงนี้เลยแล้วกัน ปึ๊บ นี่คือไกลสุดแล้วนะพิสเทสนะ ก็คือเราห่างจากลูก้าประมาณสองเมตรได้นะครับ <laughs> ขอโทษได้ไหมล่ะ โอเคครับ เดี๋ยวผมมาช่วยนะครับ คือพวกนั้นก็ปั่นไปนะ เดี๋ยวเครื่องนึง คิดว่าเครื่องนี้น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่อง เครื่องที่เหลือเนี่ย เครื่องเปล่าเลยแหละ หนีไปไม่อาย เดี๋ยวผมบล็อกให้ ไปเอาไม่อายไปไหนแล้ววะ <laughs> ไม่อายหนีไปไกลละ ระวังโดนเงานะ ระวังโดนเงานะ ระวังโดนเงานะเพื่อนนะ โอเคครับ กระจกหมดพอดีนะ เป็นไงล่ะไม่อาย ฝีมือฮีโร่ฮีโร่ ฮีโร่พันกงเล่ายังไงล่ะไม่อายจัง <laughs> เหมือนฮันจะไปโซนเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮิวให้ไมอาย เดี๋ยวนี้มันกงเหล้าให้เพื่อนไม่ได้แล้วเหรอครับ ทำไมผมมันไม่ขึ้นสัญลักษณ์ให้กงเหล้าเพื่อนได้ หรือว่าผมต้องใช้ไอ้ขวดสีแดงๆนั้นก่อนหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมฮิวให้อย่างเดียวแล้วกันนะฮะ ผมทำไม่เป็นนะครับ <laughs> คือได้ skin มาก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะตั้งแต่มันปรับใหม่ โอเค ตรงนี้เหรอ ปั่นเลยแล้วกันนะครับ ได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนเขาจะไปโซนเครื่องจริงด้วยนะครับ เครื่องลูก้านะฮะ กับพิสเตสหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ เครื่องเราน่าจะเป็นเครื่องจุดแล้วแหละ ถ้าเขาไม่มาโซนเครื่องเรานะ เราจะปั่นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนตานี้ ทุกคนรอดูเซอร์ไพรส์จากผมได้เลยนะครับ มันจะเป็นการจุดเครื่องที่แบบทุกคนต้องร้องแบบ อู้ว้าว อะไรกันประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนแมรี่ไล่ลูก้านะครับ ไม่ได้ไล่พิสเทสนะครับผม ไม่รู้ว่าพิสเทสไปปัดเครื่องไหนแล้วนะครับ แต่ว่าไปนะพิสเทสคือตานี้เอามาแย่งซีนการรีวิว skin ของเราโคตรๆเลย มันน่าเจ็บใจนักที่มี skin สวยๆนี่ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เราปั่นได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เพื่อนรอจุดแล้วนะ เฮ้ยไม่นะ ปิงขึ้น ไม่นะ ผมว่าจะเครื่องไม่ได้เมื่อกี้นี้ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษได้ไหมล่ะ หรือว่าเราจะเป็นฆาตกรคนต่อไปกันนะ ขอโทษนะเพื่อนนะ เพื่อนบอกให้ตั้งใจถอดรหัสครับ เราจะทำตามสัญญานะ ขอเวลาอีกแป๊บหนึ่ง โอ้ยเมื่อกี้นี้มันพลาดจริงๆอ่ะ คือมันปิงขึ้นเนี่ย รู้สึกช่วงนี้ปิงขึ้นดีดบ่อยมากเลยนะครับ ผมโคตรเกลียดเลย ฮันเตอร์คนต่อไปมันก็น่าสนุกดีเหมือนกันนะเนี่ยแร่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 แต่ยังไงในจิตใจเราก็ยังมีคุณธรรมแอบแฝงอยู่ ถึงจะน้อยนิดก็ตามที เราจะรอช่วยเพื่อนเอง ถึงมันจะอันตรายมากมายขนาดไหน ถ้าไมอายกลับมาช่วยได้นี่คือเกมได้เปรียบนะครับผม ไอ้ปิงบ้าเนี่ยทำให้ผมดูเป็นฆาตกรในทันทีเลยละ <laughs> โอเคครับ เพื่อนเปิดวาร์ปมา ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย มาด่วนด่วนด่วนไมอายนั่นแหละ แอบแซบแอบแซบแอบอร่อย <laughs> ไปเพื่อน โอเคครับ ตอนนี้ เฮ้ย ไมอายเอา ไมอายเอาไทยมานะครับทุกคน โคตรเจ๋งนะฮะ <laughs> โอ้โห เก๋เธอก็สวยกันไปนะบางทีนะ เอาล่ะ ยังไงนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คือฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สุดท้ายนะครับผม ฝากฆาตกรตัวน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะ <laughs> มันพลาดไปแล้วทุกคน โอเคครับ วันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับผม